สวัสดีครับผม A จากช่อง Nai A นะครับวันนี้เป็น Vlog EP แรกนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายเบื้องหลัง กองถ่ายกอง Satomi Kids นะครับถ่ายแฟชั่นตรุษจีนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตามมาเลย เดี๋ยวตามมาดูกองถ่ายกันเลยครับ คือที่นี่นะครับจะเป็น แนวจีนๆนะครับ แล้วตอนนี้นะครับนี่คือน้องๆนางแบบของเรานะครับ ทุกคนเลย ตอนนี้นะครับคุณอ้นนะครับตอนนี้กำลังถ่ายกับน้องอะตอมอยู่นะครับ น้องเพิ่งจะ4 ขวบเองนะครับ แต่น้องสามารถทำท่าทำทางถ่ายรูปได้ สะดวกสบายกับตากล้องมากเลยครับ
ยืนนิ่งก่อนลูกยืนนิ่งก่อนนะ อะตอมเดินมาลูก ทำหน้าดีๆทำหน้า
หน้าดีๆไม่ต้องทำจมูกอย่างนั้นหรอก
แบบนี้ดี ไม่ต้องเอาขุดแล้วอ่ะมานั่งหล่อๆเลยนั่งหล่อเลย
นอกจาก ทีม Satomi Kids แล้วนะครับ ก็มี ทีมอื่นๆนะครับ มาถ่ายกัน ที่ ดากอนทาวน์แห่งนี้นะครับ เต็มไปหมดเลย วันนี้ สุดยอดจริงๆ ก็อย่างที่บอกครับ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คน มาถ่ายรูปชุดจีนกันนะครับ คนเลยเยอะเป็นพิเศษ เพราะสัปดาห์หน้าจะตรุษจีนแล้วด้วย จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ EP แรกอาจจะตะโกนตะกากหน่อยนะครับ ขอโทษทีนะครับ ต้องฝึกๆไปครับ เพราะว่า เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ยังไงขอบคุณมากครับ วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ